บอกให้ฆ่าไอ้ปอนใช่ปะกูว่าเดินไป
หรือกู
ใครวะไม่ใคร
หรือกูได้ยินไปเองวะ
เหี้ยเอ้ย
ทำไมมึงตายบ่อยอ่ะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ก็ว่าทำไมไม่เจอวะ
ขอโทษเพื่อนเร็ว
ตานี้ตาท้ายกูแล้วนะแต่กูไปนอนละ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามึงเป็น impos สินะ
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้เจอมารีเปล่า
ดูไม่ได้ ก็
เอ้า
ไม่มีใครตายเลยอะ
แล้วกดทำไม
กูหาดาวไม่เจออ่ะ
กูจะบอกว่าผมมีสแกน แค่นี้แหละ
เออ
กูว่าไม่มีใครตายเงี้ยน่าจะ
ไอหมี
killer ไม่หิวเลือด กูบอกว่ากูมีสแกนมากับกูนี่ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ดื้อ
ไม่มีอะไร
เพียสปะวะ
พูดได้
อีเพียสมันชอบไม่ฆ่า
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ตามมาห้องสแกน เดี๋ยวไปรอห้องสแกน มามามา
มาดิก็มาดิสแกนอ่ะ
เออกูว่านั่นเอง
ไหนมีสแกนแล้วทำอะไรให้ดูหน่อยสิ กูตามผิดคน
นั่นแน่ ไอ้หนุ่ม โอ้โห
กูว่าต้องมีการนัวเลือด
เย้ย
กูไปแล้วแต่กูตายกูไม่อยู่แบบ
เขาไม่อยู่
ไปดีกว่า
กูว่าเดี๋ยวอีคนสแกนน่าจะตาย
กูกลัว
น่ากลัว
อ้าว ทำมีอะไรกันตรงนั้นนะ ไอปอนในคันนี้กี่ปีแล้วนะ
หลายปีแล้วแหละ
โอเค
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว5 6 7 8 ปี5 6ปีแล้ว
เข้าห้องไฟอ่ะ
แล้วเจ้าของแมวตายสองคนเลยมีเกียรติอะไรแมวปะเนี่ย
ไอหมีไม่เป็น
เฮ้ยจ๊ะไม่ได้เป็นจ๊ะไม่ได้เป็น
ไม่ใช่หมีไม่ใช่หมี
กูอยู่ล้าง
เมื่อกี้สแกนกันอยู่
อยู่ด้านล่าง
แฝงไม้เดิมเหรอเมื่อกี้มึงก็ไม้นี้กับกูนะมึงปาดมึงฆ่ากูแล้วมึงก็ report เลยอ่ะ
เอาอันนี้
กูตายหมีกูทำเองหมี
อันนี้ศพอยู่ไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยว คืออย่างน้อยอยู่3คนน่ะไม่นิวก็
ไม่นิวก็เฮงอ่ะ
ไม่แต่เห็นเข้าไฟเห็นเข้าไฟ
ผมว่า บอกแค่ว่าผมอยู่ล้างขวาห้องไฟก็อย่างไกลอ่ะ
หมดใครอ่ะ
นิวมันจะปิดประตูเป็นเหรอ อันนี้ต้องปิดประตูปะอันนี้ปิดประตูเองหรือว่าประตูเราต้องปิด
เราต้องไม่รู้อะเราต้องปิดดิด่านเนี้ย
หมดใครอ่ะ
ใจเอาไว้
ปวดเฮงวะ
ปวดเจนนิดอ่ะเอ้ยจ้านี่เฮงไงนี่ซ่อมไฟกับจ้านะแล้วก็ไปดูว่ามันสแกนด้วยนะ
ไม่ต้องพูด
เอ้า
โหวตเจนนิดก็เล่นต่อบอกแค่นี้
เออ
ถ้าไม่ใช่ก็โหวตนิวต่อไง
เป็น
โหวตหมี
ทำไมวะทำไมวะกลัวแม่งไปเลยดีกว่าเฮ้ย
มึงไม่นัวไอเฮง
ไม่กูพยายามซื้อความเชื่อใจอยู่เข้าใจปะ
อีเฮงเป็นแล้วปิดประตูอย่างเยอะเลยนะ เป็นอะไรกับประตูเนี่ย เดี๋ยวมึงดูทรงผมกูเอาทรงผมกระแทก
ทรงผมอาบเลือด
เจอกันหน้าท่อ มึงว่าจะมีอะไรสิ้นหวังเท่าตาที่จ้าโดดท่อใส่กูแล้วไม่มีใครเชื่อกู
แปด จริง
เฮ้ย
ไปคำนี้ได้เลยวะ
โอ้โห
น่ากลัวพวกมึงขำแล้วน่ากลัว อย่าบอกนะว่า
รู้ยังขับอะไรกัน
โอ้โห อ่ะ
แรกนึกว่า
แล้วไม่มีคนเปิดไฟอ่ะ
ใครเปิดไฟนะ
ทำ quest ด้วย
ใครทำ quest ก็ทำ quest ตลอดอ่ะ
เจอศพตรงไหน
อ่า quest อยู่ไหนนะ
บอกศพก่อนดิทำไมไม่บอกศพอ่ะ
คุยกันรู้เรื่อง
ไม่บอก ไม่บอกจะได้รู้ไงว่า ทำอยู่ไหนจะได้รู้ไม่รู้ว่าโกหกไหม
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาวะมา
มึงหลักการเยอะอะ
แผนใหม่วะ
ทิ้งขยะอยู่ขวาล่าง
ขวาล่าง จุกอะจุกอะ
ตรงห้องน้ำมัน
ห้องน้ำมันอยู่ตรงกลาง เฮงว่าเพียรปะเพราะว่าเฮงเจอตรงหน้าห้องไอ้นี่ชีพจร
แล้วเพียรอยู่ไหนนะ
เพียรบอกเพียรอยู่ขวาล่างไอ้ใกล้ห้องชีพจรด้วยอ่ะแถว airlock อ่ะ
ขวาล่าง
แล้วบ้านเลือดอย่างนี้กูว่ามีคนเดียว
บราซิลชนะเปรู 4-0 นะรู้ป่ะ
รู้ดิ
เนย์มาร์ยิงไปลูกหนึ่ง
เข้าตัวนะจังหวะนี้ แตกเรียบร้อย
แตกเลย
กูละชอบนักสืบ
เฮงว่าเพียสว่ะแต่เฮงไม่ถูก
เชื่อ
เอาจุกเหรอ
กูเลยจ้าโคตรบ้าเลือดเลย
เฮ้ย
จ้าไม่เจอหน้าใคร
ไม่อยากเป็นแล้วว่า
ทำไมเป็นจุกวะจุก
แล้วคือกูอ่ะ มีสแกน
เฮงอยู่อะไรเฮง
กูมีสแกนแล้วกูแบบวิ่งตามจ๊ะแล้วกูแบบไอ้เหี้ยผิดตรงที่ไว้ใจ
กูมีสแกนกูจะแบบเดิน
กูพยายามวิ่งหนีหมีแล้วกูไม่อยากฆ่าหมีอ่ะ
ใครฆ่าใครคนแรก
น่าจะหมี
เข้าอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยมึงกูยืนนั่งตอบแชทอยู่ตั้งนานเนี่ยมาเจออีกทีหนึ่งกลายเป็นศพสี
มัวเลยท่านั้น
อ๋อแต่ไฟนี่
ปิดประตูก็เป็น
น้ำหนึ่งหนึ่ง
น้ำหนึ่งต้องอยู่กับน้ำหนึ่งดีวะน้ำหนึ่งต้องอยู่ด้วยกัน
กลัว
ไอ้ห่าจริงเราสมัคร background เลย
อุ้ย
ใครมีสแกนบ้างอะ
กูมีสแกน
แม่นดูอ่ะ
สแกนกันสแกนกัน
ยังไม่ได้ดูเลย
จากเดี๋ยวรอบนี้กูสแกนแล้วปิดไฟมันยังจะ
ดูตรงไหนวะ
ใครมีมันจะอยู่ตรงขวาสุดแต่ถ้าเป็นสแกน
กูมีสแกนกูมีสแกน
แต่เวลาสแกนต้องอย่าสแกนเสร็จนะต้องแบบให้มันรอขึ้นชื่อ เข้าใจปะ
อืม
ฉันสแกน
เมื่อกี้ทำเขาวงกตอยู่อะเลยยังไม่ได้ดูว่า quest มีอยู่ทางขวาหรือเปล่า
ใครมีสแกนจะสแกน
กูอยู่ใกล้ๆไอ้แฟงอะ
เดินตามกูมา
เออแต่รู้สึกว่าเจอสแกนบ่อยนะถ้าเป็นคนอะใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้สองตาที่กูได้ที่กูแตกก่อนตลอดคือได้ quest สแกนหมดเลยนะแต่ว่าไม่ทันได้สแกนเลย
มีตอนหนึ่งที่ไม่ได้สแกน
ไปสแกนมาสแกน
ก่อนหน้าเนี้ย
ทำโหวตใครกันวะ
ครับทุกคนสแกนกัน
skip skip
skip จริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอออันนี้ skip จริง
ไม่มีโอ้โห
skip
สองคนโหวตกันเป็น
เย้แลกบัตรกัน
ไม่โหวต
ไอ้พวกคีอ่ะ
ดีนะปิดสี
เดี๋ยวมึงใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้ห้ามนี่
โอ้ย
มันแน่
คันแน่
กด report รัวๆไว้เลยเดี๋ยวกูกดคลิกรัวๆ report ไว้
อ้าวเฮียแล้วอ้าว
จะแล้วไหมฮะจะแล้วไหมถามว่าจะแล้วไหม
แต่ก็คือทิ้งกูหมดเลยพวกเฮีย
ดูแลตัวเองไม่ได้ปะวะไอ้เหี้ยถ้าวันหนึ่งไม่มีเราอยู่เธอจะดูแลตัวเองยังไง
ไม่มีใครรักกูเลยอ่ะ
เองยังไม่รักตัวเองเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าไม่รักตัวเอง
ให้ใครมารักเองวะ
อืม
เฮ้ย
เอา
กูหยิบข้าวผัดไป
ไม่มีใครรักเองเลย
ไอ้จ้ามีสแกนกับกู
ศพตรงไหน
กูไม่ได้ดูอ่ะ
ไอ้จ้าแล้วกูบอกว่าอย่าเพิ่งสแกนเสร็จมึงก็สแกนแล้วเสร็จสิ
เมื่อกี้มึงอยู่กับกู
แล้วมีแค่กูกับมึงเหรอ
ตรงใกล้ๆกับที่เรียก emergency
กูยังไม่ได้ออกไม่ทันว่ะเออแต่ว่ากูอยู่กับมึงใช่ไหมละอยู่กับไอ้ปอทางขวา
อืม
กูไปแปะมืออยู่ขวามือเมื่อกี้
ไม่แต่ว่ากูเพิ่งเดินผ่านนี่เองมากับจ้าแป๊บเดียวเองนะ
เออ
ขวาล่าง
อ้าวกูนึกว่ากูฆ่าไอ้แฟงเอ้ยกูนึกว่ามีไอ้แฟงกูนึกว่าไอ้แฟงตาย
โวยปอนโวยปอนโวยปอน
ไม่ใช่
มึงหมดเร็วมากอะ
เอาพูดผิดจริง แล้วพูดผิดอะไรอย่างนั้นวะ
มึงจับอีกพอ
ไม่ได้ตั้งใจจริง
มึงจับอีกพอ
ยัง ไอเฮมไม่อยู่ช็อตเมื่อกี้อะ
ตลกมาก
ไอ้เฮง จบจัดเซ็งเลย
จบจัด
ใครไว้เฮงมึงพากูบินไปด้วยดิ
เนี่ยรู้ยัง
รู้แล้ว
นะดูโฮดู เอา
กูไม่เห็นด้วยเฮงตอนนั้นอะ
เหมือนที่ไอ้มิกบอกอ่ะ มันจะบอกนิสัยคนเว้ย
เฮ้ยผมรู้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 ผมนี้ตอนนี้ผมรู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 ้
โอเค
ไอ้แม่งเงียบกับกูแป๊บเดียวเอง
คือตอนแรกอะไอ้นิวอยู่กับกูอยู่ตรงเสาขวา
ใครนะ
แล้วก็เสาก็ไฟดับพอดีแล้วกูเลยต้องไปแปะมือไอ้นิวก็เดินขวาไปกูฉีกซ้ายมา แล้วกูก็เจอแฟรงค์ออกมากระจะแล้วกูก็ เออก็ไม่ได้อะไรกูวิ่งแบบขึ้นปุ๊บก็ขึ้นไปขึ้นบนแท่นปุ๊บกูก็เห็นจ๊ะกับแฟรงค์เอียกออกไปแล้วพักกูก็เห็นจ๊ะวิ่งตามกูมา แล้วแฟรงค์ก็แตก
โอเค เพราะว่ากูกดเสาขวาคนเดียวไม่มีใครเลยออกมาปุ๊บไอ้แฟงตายหน้ายาน
นายยางอยู่ตรงไหนอะ
หน้ายานคือหน้ายานแบบจุดเกิดเดินลงมานิดเดียวตรงบันไดตายเลยตรงนั้น
หน้ายานอยู่ตรงไหนไม่สำคัญ
จะแต่อยู่ไหนอะ
โอทู แถวๆนั้นอะ หมุนน้ำอยู่
<laughs> ไม่รอดสายตานักสืบโคนันไปได้หรอกนะ แกน่ะ โมชินเดอิรุ
มีว่าใคร
เบอร์ใครอะ
บทจะ
เอา
ตามเพื่อนละกัน
ถ้าไม่ใช่จะก็ค่อยเป็นแต่แต่
กูสแกนกับแฟน
ตะโกนออกมาด้วยความเครียดแค้น
อะไรวะ
เอาแล้ว
<laughs>
เป็นไงล่ะแต่ตานักสืบ
เหลือ quest ใครเราไปด้วยกันให้หมดเลยไปด้วยกันให้หมดเลยเนี่ย
นักสืบ
จบตอนนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน
คุยกับใคร
ไอ้เหี้ยเนี่ยสืบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ยาวอะ แล้วเสียงแบบเกี้ยวกาดจัด
ไอ้เหี้ยนักสืบอย่าง
นักสืบอย่างมั่วเลย
กูงงกับปูมาทางเกม
แบงค์มึงเคยดูคนนั้นที่เวลาโกโกโร่มันไขคดีอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยปวดกราม
กูว่าอันเนี้ยยังฮาเลย ตั้งแต่ตอนแล้ว
โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
กูเป็นจ้ากูโหวตไอ้หมีออกไปเนี่ย
เฮ้ยแต่ไอหมีถ้ามันฆ่ากูไปแล้วอ่ะ
เออโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ขำอยู่
โคตรมั่วเลยใช่ไหม แต่ไม่เถียงเลยนะรอให้พูดแล้วจบ
สืบไป
โอ้ยปอน
ไม่ discuss กันเหรอ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ไม่ discuss กันเหรอ
กูบอกแค่ว่า quest กูเสร็จแล้วอ่ะไปไหนกูไป
เอ้ยเออ quest ผมก็เสร็จแล้วผมไปไหนได้ด้วยเอ้ยแต่ไม่ใช่จ้าเว้ยผมมั่นใจ
งั้นก็เดี๋ยวคนเดียว
เพราะจ้ามีสแกน
ไป
โอ้ยเหนื่อยว่ะโอ้เชี่ย โอ้
โหวตให้มันจบไป
เนี่ย
โอ้เหนื่อยอ่ะ
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไปสี่คนไปด้วยกันหมดเลย
มันมีความเครียดแค้นกันในจิตใจ
เป็น impostor น้ำหนึ่งหนึ่ง
มึงใครมันจ้างนักสืบคนนี้มาวะไอ้เหี้ย
มาเองเลยนะไม่มีใครเรียกเลยมาเองเลย
คุณโมนี้
สายตาอันเฉียบคม
โอ้ยปวดเหงือกอะปวดกรามอะ
มึงแล้วสืบอย่างแบบสายตาเฉียบคมวัวนะไม่มีทางรอดพ้นไป
สืบอย่างส่งอะ อุ้ยอุ้ยน้องไก่น้องไก่
เกมมีอะไรเนี่ย
โอ้ยปวด
ไอ้เหี้ยโกโกโร่มึงสืบดิอ่ะเชื่อมึงสืบผิดกันนะ
อ่ะกูให้คุยกันก่อน
เออ
หมีค่า report ปะเนี่ย
เอากูออกไปเลยก็ได้
ไอหมีโหวตเพี้ยนเชื่อกู
ไอ้หมีตัวทำลายเกม
โอ้
โคตรเฮียเลย
มันเหลือคนเดียวแล้วหมี
โอ้ เราเชื่อใจนายนะนิว
เพราะเราอยู่ตุ่มกูอยู่ตุ่ม
มึงมากูจะเล่าอะไรฟังนะ เอ๊ะมึงงงปะมึงบอกว่ามึงอยู่กับไอ้นิวตลอดใช่ไหมแต่จ๊ะเดินไปแล้วจ๊ะเดินกลับมาแต่แป๊บเดินไปคนเดียวแล้วเพียสอยู่ไหนอะเพียสอะเพียสอยู่ไหน
ไม่ไงก็บอกว่าอยู่ O2 ไง
ไม่หมีพี่หมีมันลืมว่ากูพูบกับจ้าแล้วไง
เออ
เฮียแล้วคือแบบ
แต่ปอนอ่ะ
คือมึงมันพูดตอนแรกเหมือนมันสงสัยเพียสนะเว้ยแต่ไปมา
ใช่ตอนแรกกูนึกว่าแบบชื่อสุดท้ายจะเป็นชื่ออีเพียสอ้าวชื่อจ้า
นั่นแหละคุณเป็นฆาตกร
เดี๋ยวจบตานี้ไปนอนแล้วนะครับ
โอเค
โอ้
ทีหนึ่งแหละ